ชนะเท่าไหร่เอ่ย โอ้โห 3-0 เลยอะเอางี้ถ้า 3-0 นะ เราทักพี่ไปเลย เดี๋ยวพี่ให้เสื้อไนกี้ตัวหนึ่งของ BG ถ้า 3-0 นะ โอเคปะโอเค ขอบคุณครับ จบมาคือมิตรภาพ อันนี้ครับ เอาความน่ารักความสดใสของแฟนบอลโคราชมาฝากครับ โอเค ครับ
มาแล้วครับ บอลไปถึงวริศชุนทองวริศให้มาถึงชนาธิปมีโอกาสหนึ่งของชนาธิปซ้ายลองซัดดูเข้าไปตรงตัวธนชัย แล้วตามซ้อนของโดอีมาครับ1-0
เอาจนได้ครับประตูที่รอคอยครับของบีจีปทุมครับกดดันอยู่นานครับสุดท้ายมาเป็นทางโดอีครับที่ทำได้สำเร็จครับจมูกไวมากๆครับต้องชมครับ
เช้าอาทิตย์ที่สดใส นี่ครับ มาดูครับนี่คนดูแล ใช่ป่ะพี่เอ็ดดี้อะนะ คนดูแลย่าเนาะ โอเคครับย่าสวยๆพี่เลยนะ โอเคพี่ครับ วันนี้โคราชครับ แน่นอนอะ
พี่จุ๋ม รอบนี้เมียได้
ลำสะคอง ว้าว สวยเลย จิบกาแฟแลวิว อยู่ในเรือนจำชั่วคราวครับเขื่อนหลังปะ อันนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปกันครับ นี่รถจอดอย่างนี้ เรือนจำชั่วคราว นี่ครับบรรยากาศว้าวมี สวนหย่อมนะครับสัตว์ต่างๆ นี่ เรือนจำคลองไผ่ครับ คาเฟ่ ที่บรรยากาศ ว้าว นี่รถด้วย นี่ครับ นี่คือบรรยากาศ นี่ก็ติดกับเขื่อนเลยนะครับ สวยงาม
ไปเช็คร้านว่างหรือเปล่าจะได้
อ๋อ นี่ร้านอาหาร
ได้เดินไม่ไปเสีย
นี่คาเฟ่ครับ บนรถเลยครับ คนเยอะครับบอกเลย
มีซุ้มอยู่นะ
นี่วิว สวยงาม อากาศกำลังดีครับวันนี้ ต้องเป็นไง ฮะ ใช่สวยอ่ะ สวยอ่ะ นี่คือบรรยากาศ บอกเลยว่าวิวสวยงามมาก นี่ครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่นั่งกัน เราก็เดินจากตรงนู้นนะครับ บอกเลยว่า สวยงาม โอ้ โห นี่ครับ มีสุนัขด้วยนะครับ นี่เลยเจ้าจ๋อ สันติสุขสารพงษ์แหมแน่นอนจริงอะ ว้าว มีน้องหม่ำด้วย นี่หลับเลยหมู แวะซื้อ ของฝากครับ นี่พ่ออ้วนซื้อให้ใครครับ
นี่พ่อผมเนี่ย
พี่พีซื้อให้เชอรี่ด้วย
เชอรี่จะกินอะไรอ่ะ
ได้
เชอรี่จะกินอะไร
หมูฝอย
หมู เลยครับ
หมูฝอยไหม
หมูฝอยหมูฝอย
ในสนามบอลอ่ะ
ในวันที่มา ดูบอลและแวะ ซื้อไส้กรอก
เขาไม่ให้คนข้างนอก
เปิ้ลเนี่ยอร่อยกว่าในนี้แน่เลยเนี่ยที่ซื้ออ่ะ เยอะแยะ แน่นอนอ่ะ จึงแล้วครับ สนาม พระเติมพระเกียรติ
สระว่ายน้ำไปเนี่ย
ถึงแล้วครับ20,000ที่นั่ง เริ่มลุยใหม่ เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้นะครับนี่ก็ถึงสนามแล้วครับนี่คือบรรยากาศ ดีเลย ครับอันนี้ก็เดินผ่านมาก็เห็นสีส้มแจ๊ดเข้าตาพี่เลยนะ อันนี้เราก็ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อเขตครับ
ชื่อเขตนะครับเป็นคนโคราชเลยครับ ใช่ก็คือเชียร์มานานเลยครับ
ก็ 2-3 ปี
2-3 ปีอันนี้มีติดตามใครเป็นพิเศษปะ
เดนิส มูเรียโล
เดนนิสนะใช่ปะโมริโยไอ้โมเรโลนะแล้ววันนี้ครับดูแล้วผลจะเป็นยังไงเขตว่า
เฉือนเบาๆพอครับ 1-0
1-0นะครับโอเคอันนี้ก็คือทัศนะจากเขตเนาะแล้วเป็นไงครับบรรยากาศตอนนี้คนก็เริ่มมาเนาะ อันนี้เราเดินไปไหนโซน
โซนอีครับ
โอเคครับยังไงก็จบมาคือมิตรภาพเนาะ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้นี่เดินมาก็สีส้มเหมือนกันเลยนะเดินกันมาสองคนอันนี้ชื่ออะไรครับ
ลูกเจี๊ยบค่ะ
ลูกเจี๊ยบอ่ะฮะอันนี้ก็เป็นคนโคราชเลยปะ
ค่ะ
ฮะอำเภออะไรนะครับเราอยู่
หนูอยู่หนองบุญมาก
อ๋ออันนี้มาดูนานยังครับ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วก่อนเพื่อนอีกเหรอโอ้แน่นอนนะมีเชียร์ใครเป็นพิเศษปะของโคราช
ค่ะก่อน เชียร์ทุกคน
เชียร์ทุกคนวันนี้บรรยากาศน่าจะคึกคืนแล้วนะ แล้วดูแล้วผลจะเป็นไงครับดูแล้ว
ชนะค่ะ
ชนะเท่าไหร่เอ่ย
3-0
โอ้โห 3-0เลยเอางี้ถ้า 3-0นะเราทักพี่ไปเลยเดี๋ยวพี่ให้เสื้อไนกี้ตัวหนึ่งของ BG ถ้า 3-0นะโอเคปะโอเคขอบคุณครับจบมาคือมิตรภาพอันนี้ครับเอาความน่ารักความสดใสของแฟนบอลโคราชมาฝากครับโอเค ครับ
เข้าไปพวกเรามาเชียร์บีจีตะโกนเข้าไปพวกเรามาเชียร์บีจีตะโกนเข้าไปพวกเรามาเชียร์บีจี ลุยเข้าไปพวกเรามาเชียร์บีจี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
โอ้นี่ครับมากันบานครับบอกเลย มาขึ้นกันเนี่ยเดินไปเลย ไปเลยเข้าไปเลย ไปเลยไปเลยเข้าเลย เออเนี่ย ไปเข้ากัน ริบแบน ธง
เชิญเลย
ไปขึ้นกันครับ เอาแต่เดินออกสนามครับ เพลงชาติ นี่ครับนักเตะครับ
35เวนเดลมาเซอุส ผู้เล่นหมายเลข
นี่คือแบบบรรยากาศ
เนนาเลวิส ผู้เล่นหมายเลข45อดิศักดิ์ใจเพชร
นี่ครับเดี๋ยวรอเตะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนสุรพงษ์คงเทพ เป็นสุดรายชื่อผู้เล่นของ
ใช่ใช่ใช่ เยี่ยม
ปทุมธานี บีจีพียู We come to cheer JPU
We come to cheer
ปทุมธานี BGPU We are the blue and white The green, the blue and white The green, the blue and white We are the and white The green, the blue and white The green, the blue and white เมื่อวาน ปทุมธานี บีจีพียู come to cheer We come to cheer ปทุมธานี BGPU We are the blue and white The green, the blue and white The green, the blue and white We are the in the blue and white The green, the blue and white The green นี่ภาพบรรยากาศในกองเชียร์เราครับ เป็นไงครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ยัง0-0อยู่เลยครับ
0-0แกนเรียบๆเงือบ
เกมยังเนิบๆเหมือนออมแรงกันทั้งคู่แต่วันนี้เราต้องเอา3แต้มนะไม่3แต้มไม่ได้นะครับวันนี้
น้ำนาบนะ <laughs> โอเคทัศนะจากพี่วัด
โอเคครับผมขอบคุณครับ
พี่อ้องถ้าเข้าอ่ะกระโดดเลยนะ ตัวสำรองบีจีก็โดเซใครบ้างอ่ะ สัญชัย นี่ตัวสำรองครับลงมาวอร์ม บีจีที่เนี่ยโคราชแต่ชนะบีจี <laughs> ถูกป่ะพี่ อันนี้คือภาพบรรยากาศครับ อาหมวย <laughs> ด้วยกัน เจลงวอร์มแล้วครับนี่เจครับ เจสารัตเท่ ไปเลยครับลงมาแล้ว เจ <laughs> รักใคร รักใครรักใคร รักใครรักใครดูคนข้างๆด้วยดูคนข้างด้วยคนข้าง เด้อ ตาเจตาเจตาเจ ตาเจนี่ตาเจครับตาเจตาเจ วอร์มแล้ววอร์มแล้วตาเท่ด้วย ก็ หมดเวลาครึ่งแรกครับ ก็ยังเสมอกัน0-0ครับ เช็คแดงเลยเหรอ
ทั้งคู่
กรรมการเช็คแดง เจนิส ขึ้นแล้วครับเจนิส
โอ้กรรมการไม่หยุดไง มันเกมนี้มัน
<laughs>
เตะกันมัน ครึ่งหลังมันอยู่
เกมเปิดใช่ไหมเจลงยัง
ใช่ เจยังไม่ลงแต่ก็เปิด
ไม่ลงเหรอ
กำลังซ้อม
นี่กองเชียร์แล้วครับ ลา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 
เริ่มหงุดหงิดแล้วไง
มีใครเปลี่ยนลงบ้างอ่ะ
เปลี่ยนลงสองคนแต่ชนะ
ใครอ่ะ
สองจำไม่ได้
ครับแต่เจมาแล้ว เจชนาธิปครับ
บีจี ปทุมยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัว ผู้เล่นหมายเลข4จันทพลทองคีรีออก
เจครับเจครับ
ชนาธิปสงกสิน
เจลงแล้วครับเจลงแล้ว เจลงแล้ว โอ้โห พี่บ้านดูมือกลองมือกลองดูมือกลอง แน่นอนนะ ไม่ได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้ โอ้เจวิ่งเว้ย ใบเหลืองเลยอย่างเงี้ย โอ้ยหน่อยเดียว น้ำแล้วครับน้ำแล้ว น้ำแล้วครับ น้ำแล้วครับน้ำแล้วน้ำแล้ว อันนี้คือบรรยากาศครับน้ำแล้ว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  ลา ลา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  ลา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 ดันน้ำแล้วครับ1-0จากโนเอ
มาแล้วครับ บอลไปถึงวาริชชูทองวาริชให้มาถึงชนาธิปมีโอกาสหนึ่งของชนาธิปซ้ายลองซัดดูเข้าไปตรงตัวธนชัยแล้วตามซ้อนของโดอีมาครับ1-0
โอ้โห เอาจนได้ครับประตูที่รอคอยครับของบีจีปทุมครับกดดันอยู่นานครับสุดท้ายมาเป็นทางโดอีครับที่ทำได้สำเร็จครับจมูกไวมากๆครับต้องชมครับ
แฮนด์บอลเหรอไม่ได้เหรอ สาระจุดเย็นครับ โคราช โคราช บีจี บีจี เดี๋ยวมาดู โอ้โห หน่อยเดียวชนเสาเอง นี่มันชายชุดดำอ่ะ ลาลา มาแล้วป่ะ ลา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  ลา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  ก็ยามอยู่1-0ครับตอนเวลา6 นาทีก็ยังไม่หมดนาทีที่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศนี่ก็พี่เปิ้ลครับดูครับที่เจเน บอกเลยครับบอกว่าหมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลาแล้ว1-0 อันนี้บรรยากาศครับ
เจอขยะนะคะข้างกายพี่ๆน้องๆใครจะเดินกลับบ้านรบกวนพี่กันหน่อยนะคะจะมีถุงดำลอยอยู่ข้างล่างนะคะรบกวนหน่อยนะคะขอเสียงปรบมือบีจีหน่อย
เย้ happy ครับ happy happy ครับชื่ออะไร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  ชื่ออะไรครับ วอเตอร์มิลส่งเข้าประกวดโอเคมาบ่อยๆนะมาแล้วชนะโอเคครับอะไรนะโอเคมาแล้วชนะโอเคครับ ต้องโบกเข้าไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พี่เปียกโบกเลยได้หมดแรงเหรอพี่โอเค แต่ธงพี่เปียกแม่งหนักที่สุดเลยอ่ะ โอเคครับวันนี้ก็ชนะไป1-0ครับ ครับอันนี้โคราช เดี๋ยวแต่โคราชครับ นำทีมโดยนิก้าเท่ แม่มาแล้วครับที่โดเอยิงได้ เท่ได้ครับเท่ เฮ้ยบอกโดเอธงอ่ะธงอ่ะ ต้องโชว์ธงให้โดเอไปโดเอ โดเอ
เร็ว บีจีครับขอมือช่วยกันหน่อยครับ
โอ้ยและเว้ย และนี่นะบังและ ปะปะปะ ลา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 วีเชียร์บีจี อาบีจีปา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 บีเชียร์บีจี ลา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 ลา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 
สู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่ด้วยกันร่วมเชียร์ด้วยกันนะคะ ระยะทางยังอีกยาวไกลพวกเราแฟนคลับไม่เคยท้อส่งแรงใจช่วยใช่ไหม
ใช่
พี่น้องใครมีบ้านคอขอหน่อยนะคะ
ชูได้ครับ ไอ้ Blue and white the green the blue and white the green the blue and white the one BGPU วิคมธานี BGPU Come to cheer and white ธนานนท์เพิ่งมาครับ โอเค มาอีกแล้วให้อีกแล้วเด้ให้อีกแล้ว ให้อีกแล้วให้อีกแล้ว มาแล้วเด้ แน่นอนแบบต้อง อ้าวเฮ้ยยังไงเนี่ย ต้องไปแบ่งไอทีนะไอทีมันซื้อธงมาน่ะ <laughs> จบแล้วครับพี่เปิ้ลจบแล้วนะจบแล้วครับเราก็ชนะไป1-0นะพี่เปิ้ล นี่ชนะไป1-0โอเคปะ
1-0ล้ำค่า
ใครเย็งนินจาโดอิโท ตายเลยไงโดอิครับอันนี้คือภาพบรรยากาศครับนี่ครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวนัดหน้าผมจะพาไปไหนเดี๋ยวติดตามนะครับอันนี้เดี๋ยวก็กลับละบอกเลยว่าวันนี้อากาศเย็นมากครับ โอเคดีบรรยากาศเลยครับบรรยากาศ ว้าว อะไรนะ โอ้สวยอ่ะสวยเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวไปขึ้นรถบัสก่อนครับ